เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
ใครปาหินใส่หน้าต่างกูอีกวะเนี่ย มึงมาทำอะไรที่นี่วะไอ้ไต้ ออกมาหากูหน่อยดิ เออเค เออกูก็คิดว่ามันตลกเหมือนกัน ฮ่าฮ่า เออจะว่าไป มึงพากูมาเดินทำหอกไร3 ทุ่มวะ
โอ้ยนี่เราเดินหลงมาไกลขนาดไหนแล้วเนี่ย มืดก็มืดทางก็เปลี่ยวอีก เอ๊ะ นั่นไต้ฝุ่นนี่ เชี่ย
อะไรอะ
โอ้ยเย็ดแม่ตกใจหมด
ขอโทษแต่กูไม่ผิด
คุณมาทำอะไรเนี่ย
มาหาไอเดอร์อดิ ค่าสายกับกูอยู่ดีๆแม่งปิดไม่แล้วหาไปเลย กูเป็นห่วงมันเลยมาตามหาเนี่ย
อันนี้มีซัมติงกันปะคะ
ยุ่ง แล้วมึงเห็นอะไรวะ กูไม่เชื่อ
เชื่อเถอะเราเห็นจริงๆ
เออกูเชื่อก็ได้
เราควรทำอะไรกันดี
กูว่านะ
เออตกลงตามนี้
ฮันโหลน เธอมีอะไรหรือเปล่า
เธอคะมาหาเราหน่อยได้ไหม ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเวลาแล้วค่ะเธอ เอาเป็นว่ารีบมานะเขาอยู่ที่ฝากโทรตามนัชชามาด้วยนะ
เดี๋ยวสิ อะไรของเขากันนะ ที่ที่ให้ไปก็เปลี่ยวมาก่อ แถมเป็นกลางคืนอีก แต่ก็ช่างเถอะ เราไปทางลัดก็ได้
อืม กูว่ามันก็น่าเชื่อถืออยู่นะ แต่ตอนที่เรนเดียโทรมาโคตรขัด feel กูเลยว่า ขี้ก้อนใหญ่ที่สุดของกูกำลังจะหลุดละ แม่งหุบกลับเข้าไปเลย
อีสัตว์มึงหุบปาก กูจะอ้วก เออพูดถึงเรนดี กูยังไม่เห็นมันเลยนะ ไหนมึงบอกว่าจะมาด้วยกันไง
หรือว่ามันจะใช้ทางลัดวะ
หามีทางลัดด้วยหรอ
กูกับเรนเดียเคยมาที่นี่อยู่ มันมีทางลัดเชื่อมอีกทาง แต่อันตรายมากคนเขาเลยไม่ใช้กันแล้ว
อาวเมโลดี้ จะไปไหน
กูว่านางต้องเห็นอะไรแน่ๆ เรารีบตามไปดูกันเถอะ
นี่เราก็เดินมาไกลแล้วนะ ทำไมไม่เจอพวกนั้นอีก อินชาก็ด้วย ไหนบอกจะเดินด้วยกันไง เสียงอะไรวะน่ะ เชี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทันเดอร์ ทันเดอร์ ได้ยินกูไหมเนี่ย ทำไงดี โทรหาตำรวจก่อนละกัน โอ้ย อะไรโดนมือวะ แสบชิบหาย
เรนดี้ มึงมาทำอะไรเนี่ย
กูสิต้องถามมึง ปกติมึงนอนเร็วออก
กูก็มีธุระของกูมึงอย่ายุ่งได้ปะ
แล้วทันเดอร์ที่สลบอยู่นี่คืออะไร
เฮ้ยมึงออกไปเลยนะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไต้ฝุ่น มึงแม่งแปลกไปว่ะ
ฮะ ไม่ เรนเดียเกี่ยวอะไรทำไมกูต้องเก็บนางอีก โอ๊ยกูอุตส่าห์พาไอเฮี้ยนี่มา ทำไมไม่ทำให้เสร็จทีละคนวะ ปัญญาอ่อน
ไต้ฝุ่นมันเป็นอะไรของมันวะ แต่รู้แค่ว่าไต้ฝุ่นมันทำไอเดอร์ก็พอ นี่เพื่อนกูกลายเป็นฆาตกรเหรอวะ ไม่สิ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ไต้ฝุ่นไม่ใช่คนแบบนี้ซะหน่อย อุ๊ย ชิบหายแล้ว ลืมไปว่าเป็นเล็บขบอยู่ เจ็บชิบหายเลยโว้ย โทรศัพท์ก็ลืมหยิบมาอีก เจริญตายเลยกู แล้วนี่กูอยู่ไหนเนี่ย มืดก็มืด ยุงก็เยอะ จะมีใครตามหากูเจอไหม
กูขอโทษจริงๆนะเรนดี
อากาศก็โคตรหนาวนึกว่าอยู่ขั้วโลกใต้ เฮียเล็บขบกูเป็นหนองด้วยวะ อร่อยเลยทีนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มานี่เร็ว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวค่อยอธิบายแต่เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เราเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
เราก็ด้วย เธอพอจะเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วคนอื่นๆล่ะ
น่าจะกำลังตามหาไต้ฝุ่นกับทันเดอร์นะ เธออยู่นี่ไปนั่นแหละเป็นเล็บขบอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเขานั่งเป็นเพื่อน
ขอบคุณนะ
เออมึงกลับไปก่อนเหอะเดี๋ยวกูเคลียร์กับมันเอง
มึงแน่ใจนะว่ามันจะไม่ทำอะไรมึงแล้ว
โดนมัดขนาดนั้นถ้ามันสวนมาจ้วงกูได้นี่กูไหวเลย แล้วมีดนี่มึงจะให้คาไว้งี้จริงดิกูว่าดึงออกไม่ดีกว่าหรอ
ถ้าดึงออกจะยิ่งแย่กว่าเดิมดีเดี๋ยวเลือดมันพุ่งแล้วตายเพราะเสียเลือดมากจะทำไง
เคกูแค่รู้สึกไม่สบายใจเฉยๆมึงก็กลับไปได้แล้ว
จ้าจ้าไปก็ได้
เฮียอะไรเนี่ยทำไมกูโดนมัด ฟื้นแล้วรอมึงอะ ไป อย่าเรียกชื่อกูขยง กูขอโทษกูถามจริงๆเหอะมึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ กูรักมึงไงไป กูไม่อยากให้ใครมาแทนที่กู กูอยากเป็นคนที่มึงรักคนที่มึงไว้ใจ คือกูแอบชอบมึงมาตั้งแต่เด็กแล้วอะกูรู้ แล้วทำไมมึงไม่บอกกูวะเพราะกูให้มึงแค่เพื่อนไง กูไม่ได้ชอบมึงไว้ไต้ฝุ่น กูเองก็รู้มาตลอดเหมือนกัน แต่กูให้มึงได้แค่เพื่อนจริงๆเรื่องนี้กูก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอก แล้วไหนจะเรื่องวันนี้อีก คือมึงทำเกินไปอะ มึงเกือบฆ่าทันเดอร์เลยนะเว้ย กูคงให้ความหวังมึงมากไปจริงๆว่า กูขอโทษ พอเธอมึงไม่ต้องขอโทษแล้ว ต่อจากนี้เราตัดขาดกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเบียวเลยไอสัตว์ ไต้ฝุ่นมึงไปทำอะไรมาเนี่ย ไต้ มึงได้ยินกูป่ะเนี่ย นี่กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย ขยับตัวไม่ได้เลย โอ้ย แล้วทำไมถึงเจ็บท้องงี้วะ มึงครับฟื้นแล้วหรอ เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม ไม่เป็นไรเจ็บท้องอยู่อย่างเดียว เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนวะ แล้วคนอื่นๆล่ะ มาเยี่ยมมึงตั้งแต่เช้าแล้ว แต่มึงยังไม่ฟื้นเฉยๆ แล้วมึงไม่กลับหรอ กุนอนเฝ้ามึงมาทั้งคืนแล้วเป็นห่วงจะตาย ไม่กลับหรอก เพื่อก็รักมึงอะ สัตว์กลับไปได้แล้วไป ที่บ้านมึงจะไม่เป็นห่วงหรอ กูโทรไปบอกแล้วเฝ้ามึงอีกได้ยาวๆ ดื้อ ไอแมวอ้วน แล้วรักกูไหม เกี่ยวไร ก็แค่อยากให้บอกรัก ได้ไหมไอแมว เออ รักไอไปนะ ขนาดนี้ต้องซักหน่อยแล้วปะเฮียอะไรกูกดเรียกพยาบาลนะ เออนึกเรื่องเมื่อคืนอะ ตอนนั้นไต้ฝุ่นมันมาชวนออกมาเดิน ตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ววะ